เชาว์ปัญญา หน่วยของเล่นชิ้นใหม่ มีคำถามมาให้เด็กๆตอบทั้งหมดสามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อใดคือของเล่น ฟังคำถามอีกรอบนะคะ ข้อใดคือของเล่น ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สามคะ เก่งมากค่ะ ข้อที่สอง ของเล่นชนิดใด ที่อยู่ในห้องเรียน ของเล่นชนิดใดที่มีอยู่ในห้องเรียน ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง หรือภาพที่สามคะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่สามค่ะ เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ควรปฏิบัติอย่างไร ภาพที่หนึ่งค่ะ วางของเล่นไว้เต็มพื้นเลย ข้อที่สองค่ะ ช่วยกันเก็บของเล่น หรือภาพที่สามคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เก็บให้ ถูกต้องค่ะเด็กๆ
เรามาต่อในข้อที่สี่ของเรากันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่สี่ ภาพใดคือภาพดอกไม้คะเด็กๆ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สามดีคะเด็กๆ ภาพไหนดีนะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ภาพที่สองนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ภาพใดคือดอกราชพฤกษ์ หรือว่าดอกคูณนะคะเด็กๆ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สามดีคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะเด็กๆ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาต่อกันในข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกของเรา ดอกไม้ชนิดใดนำไปไหว้พระได้คะ เด็กๆดูรูปภาพนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สามดีคะ ภาพไหนดีนะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ภาพที่สามนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ
ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ กับข้อที่เจ็ดนะคะ จากภาพ ให้เด็กๆสังเกตว่า ลูกศรชี้อวัยวะส่วนใด บนร่างกายของหนู ภาพที่หนึ่ง ขออาขา สอง ตออาตา สาม หออูหู ค่ะ จากภาพเด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ว่าลูกศรชี้อวัยวะส่วนใดบนร่างกายของหนูนะคะ แล้วเลือกตอบมาหนึ่งข้อเลยค่ะ เด็กๆที่ตอบถูกจะได้หนึ่งดาวนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ติ๊กตอก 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 เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ คำตอบที่ถูกคือ ข้อสอง ตออาตา เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ไปที่ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่แปด ภาพใดไม่ใช่อวัยวะ บนร่างกายของหนู หนึ่ง เท้า สอง มือ สาม ถุงเท้า เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เลยค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ ติ๊กตอก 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 ค่ะ คำตอบที่ถูกคือ ข้อที่สาม ถุงเท้า ถุงเท้าไม่ใช่อวัยวะบนร่างกายของหนูนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ได้เพิ่มอีกหนึ่งดาวแล้ว ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ กับข้อที่เก้า ให้เด็กๆนะคะ เลือกภาพที่ถูกต้องนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ภาพใด เป็นภาพของอวัยวะ ที่ใช้ในการฟังค่ะ ภาพที่หนึ่ง มือ ภาพที่สอง หู ภาพที่สาม ตา เด็กๆเลือกคำตอบได้เลยนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ ติ๊กตอก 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 คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อที่สอง หูนั่นเองค่ะ เด็กๆที่ตอบถูกได้เพิ่มกันอีกหนึ่งดาว เก่งมากเลยค่ะ ไปที่ข้อต่อไปเลย ข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายของเรา เด็กๆดูดีๆนะคะ ให้เด็กๆเลือกภาพที่มีความสัมพันธ์กันค่ะ ข้อที่หนึ่ง จมูก กับดอกไม้ ข้อที่สอง ปาก กับทีวี หรือโทรทัศน์นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม นิ้วมือ กับรองเท้า เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ ที่มีความสัมพันธ์กันก็คือจมูกกับดอกไม้นั่นเองค่ะ เพราะจมูกของเราใช้ดมกลิ่นดอกไม้หอมๆนั่นเองค่ะ เด็กๆเลือกคำตอบได้ถูกต้องกันไหมคะ ถ้าเลือกคำตอบได้ถูกต้องเด็กๆได้เพิ่มอีกหนึ่งดาวนะคะ เด็กๆมาสรุปกันเลยนะคะว่า สิบ ข้อที่เด็กๆทำไปเด็กๆตอบถูกกันได้ดาวกันกี่ข้อ แล้วมีข้อไหนบ้างที่เด็กๆยังตอบไม่ถูก ให้เด็กๆทบทวน เปิดดูคลิปได้อีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เชาว์ปัญญาของเรานะคะ กับสามหน่วยการเรียนรู้ก็จบกันไปแล้ว เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า พบกันใหม่ในวันพุธหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลาเด็กๆไปแล้ว สวัสดีค่ะ